ครับ ตอนนี้ นะครับตาม ย้อนรอยนิราศพนม นะครับ ลุงผอ. จะทำ ตอน ของ บ้านลูกเดือนนะครับท่านเจ้าคุณเกต ซึ่งแล่นเรือ ทวน คลองศกขึ้นมา ครับ ถึงบ้านลูกเดือน ทีนี้บ้านลูกเดือนมีบ้านลูกเดือน บ้านล่างครับบ้านใต้ กับเหนือ ทีนี้ ถึงตอนนี้ นะครับ ก็ จะว่าด้วยบ้านลูกเดือนเหนือนะครับตามนิราศย้อนรอยนิราศพนม นะครับคลิปนี้ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์ ในการภาพถ่ายทางเรือนะครับรอบนี้ก็ไปทางเรือไม่ได้เดินบนบก จากอาอ้นนะครับบรรลือศักดิ์เรืองชัยเจ้าของ สวน นะครับ ลำบางนะครับ ซึ่งเป็นสวนการเกษตรนะครับสวนเกษตรลำบางยังอยู่ในเครือ เรืองปรัดนะครับสวนป่ากินได้ เรืองปรัด ซึ่งอนุเคราะห์ แล่นเรือ ถ่ายภาพให้พวกเราดูก็ดูว่าจาก 2502 ถึงปีปัจจุบันนะครับ เดือนมีนาคม 2564 ข้างคลอง มีอะไรจะเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับซึ่งตอนนี้ท่านเจ้าคุณได้ลิขิตไว้ว่า ถึงลูกเดือนเหนือ เรือวิ่งผ่าน มีเรือนบ้านสองฝั่ง ทั้งเล็กใหญ่ 7-8 หลังข้างขวาชลาเลย มองข้ามไปตรงขวา 4-5 เรือน นะครับ ซึ่ง อาอ้นได้ ถ่ายภาพนะครับเป็นวิดีโอให้เราได้ดูกันนะครับ ซึ่ง ถึงตอนนี้ แบ่งเป็นสองตอนนะครับ เดี๋ยวจะว่าด้วย ลูกเดือนเหนือนี่ ตอนที่จะให้ดูตอนนี้ก็คือตอน วังขุนกน นะครับแล้วก็วังโรงเรียนนะครับโรงเรียนบ้านลูกเดือน ครับ แล้วก็คลิปหน้าก็จะว่าด้วยวังทองจันทร์แบ่งเป็นสองคลิปนะครับ ก็ เดี๋ยวได้ดูกัน นะครับ <coughs> นี่ก็คือวังขุนกน ครับ หน้าแล้ง ครับหน้าแล้ง ซึ่ง ที่เห็นไกลๆเนี่ยครับมันมีสองวังซ้อนอยู่ นะครับล่างน้ำไหลมาทางนี้ทางเรา ครับตอนนี้อาอ้นก็แล่นเรือขึ้นไป ตอนนี้บริเวณวังขุนกนนะครับ ริมฝั่ง ครับ สมัยก่อนก็เป็นป่านะครับ ฝ่ามือขวามือของพวกเราเป็นป่านะครับเป็นป่าใหญ่เลย นะครับเป็นป่าใหญ่ ของบ้านลูกเดือน ที่ท่านเจ้าคุณว่าไว้นะครับก็คือซ้ายมือเรานะครับซ้ายมือเราที่มีบ้านคน นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีนะครับแต่ก็ เป็นชุมชนเล็กเมื่อก่อนเนี่ยเป็นชุมชนใหญ่เลยนะครับมีทุเรียนมีผลไม้เยอะแยะ นะครับตอนลุงผอ.เด็กๆนี่มีผลไม้เยอะแยะเลยทุเรียนพื้นเมืองลางสาด นะครับ นี่ก็น้ำ ไหลนิ่งนะครับเป็นวัง นะครับวังขุนกน ที่ไปที่มาก็ลุงผอ.ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเป็นยังไง ใครที่รู้ก็คอมเมนต์มาใต้ด้วยว่าทำไมเรียกวังขุนกน อาอ้นก็ใช้เรือหางยาวนะครับซิ่งขึ้นไปนะครับมาจอดละ นี่น้ำนิ่งที่เห็นอยู่นั่นก็คือวังโรงเรียน นะครับวังโรงเรียน ซึ่งชุมชนที่ท่าน ว่าก็คือ ตอนนี้นี่ไปจอด หันหัวเรือลงข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นที่ท่านเจ้าคุณว่าเป็นชุมชนบ้านคนก็คือขวามือเรานะครับขวามือพวกเรา นะครับที่มีนั่นแหละในที่ซูมภาพที่ขยายภาพไป นะครับขยายภาพไป ซึ่งเมื่อก่อนก็มีบ้านอยู่หลายหลังเป็นชุมชนที่มีตังคนมีตังเพราะว่าได้ขายผลไม้นะครับขายทุเรียนขายลางสาดก็มาเหมาลางสาด นะครับ นี่ก็คือวังโรงเรียนนะครับวังโรงเรียนบ้านลูกเดือนซึ่งขึ้นข้างบนไปซ้ายมือเนี่ยข้างบนขึ้นไปเนี่ยก็เป็นโรงเรียนบ้านลูกเดือนซึ่งก่อตั้งมาตั้ง 2,500 นะครับเปิดการเรียนการสอน 2,500 ซึ่งสมัยนั้น ที่ท่านเจ้าคุณขึ้นมาเนี่ยโรงเรียนเพิ่งเปิดได้สัก2 ปี 3 ปี นะครับโรงเรียนบ้านลูกเดือน ซึ่งที่ตั้งก็ไม่ได้อยู่ที่ตั้งปัจจุบัน นะครับ อยู่ใกล้ๆบ้านลุงผอ.
อันนี้แพปลานะครับที่ชมปลาของโรงเรียนบ้านลูกเดือน นะครับซึ่ง อยู่หมู่ที่ 6 ตำบลพนมอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับชาวบ้านร่วมมือกันดี นำโดยผู้ใหญ่ อภิศักดิ์สุขเกิดนะครับมาร่วมกันทำแหล่งอนุรักษ์พันธุ์ปลา ให้ชมกันนะครับเข้าทางข้างโรงเรียนบ้านลูกเดือนนะครับทางโรงเรียนเลยนะครับทางสวนปาล์มโรงเรียนทางอาคารโรงเรียนแหละมาชมปลา ให้อาหารปลา นะครับแต่มาจับปลาไม่ได้นะครับก็อนุรักษ์นะครับ ซึ่งเป็น อยู่ข้อต่อระหว่างวังขุนกลกับวังโรงเรียนนะครับวังโรงเรียนซึ่งมีถ้ำนะครับมีถ้ำใต้น้ำมีปลาเยอะสมัยลุงปอเด็กๆนะครับทีนี้ ในบ้านลูกเดือนก็อย่างที่ลุงปอว่า ก็ ลูกเดือนเหนือก็มีเดี๋ยวจะ ให้นี่อาอ้นกำลัง ขี่เรือนะครับ ขี่เรือให้ดู บรรยากาศนะครับร่มรื่นยังเป็นธรรมชาติอยู่
ก็ หวังว่าคงจะได้อะไรบ้าง นะครับ ในคลิป ย้อนรอยนิราศพนมถึง ตอนบ้านลูกเดือนเหนือนะครับบ้านลูกเดือนเหนือ ซึ่งตอนแรกก็คือว่าด้วยวังขุนกล นะครับวังขุนกล ก็ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับถ้าชอบก็กดไลค์ให้ลุงปอด้วย นะครับ แล้วก็ช่วยแชร์ เพื่อแผ่ นะครับความรู้ เพื่อจะได้เปรียบเทียบกัน ว่า ระยะห่างเวลา60 กว่าปี บรรยากาศมันจะขนาดไหนนะครับแต่ว่าในตอนนี้ท่านเจ้าคุณเกตท่านจะเขียนไว้น้อยนะครับว่าไว้น้อย ไม่เท่าไหร่นะครับก็ตามที่ลุงปออ่าน ร้อยกรองให้ฟังตอนแรก นะครับ แล้วก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป นะครับก็ได้รับความร่วมมือด้วยดีจากอาอ้นเจ้าของสวนเกษตรลำบาง นะครับอยู่ในเครือ สวนป่ากินได้เรื่องปลัดนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวก็ติดตามตอนต่อไปนะครับจากลูกเดือน เหนือวังขุนกลก็เดี๋ยวก็ยังอยู่ที่บ้านลูกเดือนเหนืออยู่นะครับแต่เป็นวังทองจันทร์ นะครับ ก็คลิปนี้ก็จบก่อน ก็ขอให้พวกเราโชคดีนะครับกันทุกคนครับโชคดีครับโชคดี